สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้ช่างใหม่ ตัวเป็นๆนะนี่
ครับ
เพื่อนๆดูนะนี่ช่างใหม่อันนี้ของจริงของจริง อ่าช่างใหม่เนี่ยมีลูกค้าคนหนึ่งมีอาการเกียร์
เกียร์เข้าเกียร์ไม่วิ่ง
เข้าเกียร์ไม่วิ่งในตอนเช้านะ
ครับ
เอ่อต้องสตาร์ททิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีถึงจะวิ่ง อันนี้ช่างใหม่ได้ทดลองอ่านำสารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์เจ็ต อ่าไปใช้อ่าผลที่ได้รับ ของ เคสนี้ช่างใหม่อธิบายหน่อย
ลองมาสองวันแล้วก็ ตอนเช้าก็วิ่งได้เลย
ตอนเช้าวิ่งได้เลย
โดยโดยโดยทดสอบโดยที่ว่าเราเราไม่ต้องรอ
อ่า เครื่องร้อน
ให้ให้ให้เครื่องอุ่นไออุณหภูมิ
อ่า อ่า
คือคือทดสอบโดยการสตาร์ทเครื่องปุ๊บรอบเครื่องขึ้นพันห้าเข้าเกียร์วิ่งเลย
เข้าเกียร์วิ่งเลยอันนี้อันนี้ช่างใหม่ได้ถ่ายคลิปให้ผมแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ช่างใหม่ได้ทดลอง
ครับ
กับรถจริงนะอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะอ่ารถคันนี้อ่าซิตี้ ซิตี้คันนี้ก็มีปัญหาก็คือว่าตอนเช้าทุกเช้าเนี่ย ต้องสตาร์ทไว้ถึง สิบถึงสิบห้า นาทีถึงสามารถเคลื่อนรถออกไปได้อันนี้ถูกต้อง
ใช่ครับ
อ่าต้องให้เครื่องร้อนก่อนนะแต่หลังจากเติมอ่าสารเพิ่มประสิทธิภาพเจ็ตเข้าไปเนี่ย
ตัวนี้เลย
อ่าตัวนี้เลยนะอ่าเพียงแค่ขวดเดียว
ใช่ครับเกียร์
ลอง อ่าในในตำแหน่งน้ำมันเกียร์นะเติมเข้าไปเพียงขวดเดียว อ่ารถสามารถเคลื่อนที่ได้วิ่งได้นะ สารตัวนี้จะเข้าไปทำการละทำการล้างระบบ อ่าสิ่งสกปรกภายในที่มันอาจจะตกค้างตามวาล์ว body หรือตามลูกสูบหรือตามอะไรต่างๆมันก็มันก็จะทำให้อ่าการตอบสนองเกียร์ดีขึ้น อันนี้แล้วแนะนำนิดนึงใช้ไปสักพักเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดอ่าอันนี้อันนี้จริงนะอันนี้ช่างใหม่ทดลองเองนะช่างใหม่ยืนยัน
จริงครับ ยืนยันชัวร์ครับ
ยืนยันตัวครับอ่า บอกบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับใช้ได้กับเครื่องยนต์อ่าเบนซินดีเซลเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ manual เฟืองท้ายอ่าตัวนี้จะเข้าไป เคลือบและชะล้างอ่าทำให้สะอาดและข้อสำคัญยืดอายุการใช้งาน สิ่งที่ได้ผลพลอยของมันก็คือการประหยัด อ่าอันนี้ช่างใหม่ได้ลองละพิสูจน์ละ
ครับ
อ่าแล้ว
ดีจริงครับดีจริง
ดีจริงนะช่างใหม่นะ
จากปกติเตรียมพี่เตรียมตังไว้จะเปลี่ยนเกียร์ลูกแล้ว
อ่าเป็นไงไม่ต้องเอาตังไปกินเหล้าแทน
ไม่ต้องเลยครับทีนี้
เอาตังไปทำอย่างอื่นแทนได้เยอะ
อ่ะ
นะแล้วก็ฝากไว้นิดนึงใครอยากตกปลานะปลาทะเลนะนี่เลยช่างใหม่ตัวจริงเสียงจริงนะ <laughs> ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะยินดีโอเควันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ